สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม สอง สาม สี่ บารมีบอนบอนสีสวยตกปกของแท้มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าพี่หลังจากห่างหายไปนานเนาะก็ ไปไปไฟไปไฟกับไปรษณีย์อยู่ครับพี่ <laughs> เรื่องค่าจัดส่งเนาะเพราะว่า อ่าที่นี่โดนค่าส่งค่อนข้างแพงนะมีปรับยกเลิก rate สมาชิกสมาชิกเนาะซึ่งที่อื่นยังยังใช้ได้อยู่ปกติเนาะผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะด้วยการปรับเปลี่ยนโครงสร้างอะไรของเขาไม่รู้เหมือนกันนะ ด้วยหัวหน้าเก่าเขาทำไว้ดีนะพี่เนาะคนใหม่เข้ามาก็งานเข้ากันเลยทีเดียวเชียว ก็ต้องต้องสู้ไปพี่เพราะว่าไปทวงสิทธิ์ของเราหน่อยสิทธิ์สมาชิกนะพี่เพราะว่าค่าส่งมันแพง แพงเกินไปแล้วตอนนี้ก็ ไม่สู้ต้องบอกว่าไม่สู้ไม่สู้ก็อยู่อย่างทาสนะพี่นะต้องสู้กันหน่อยสู้นะอ่ะขอแจ้งค่าส่งก่อนพี่ค่าส่งก็เป็นเหมาเหมาเนาะห้าสิบบาทเนาะ คือจะสั่งกี่ต้นก็ได้พี่กี่ต้นเหมาเหมาทั้งหมดเลยหนึ่งต้นห้าต้นสิบต้นก็ห้าสิบนะพี่ราคาเดี๋ยวจบมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมเก็บเงินปลายทาง อ่าขอบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะครับพี่เพราะว่าตอนนี้โดนค่าส่งปรับขึ้นแพงจริงเนาะ ค่าส่งเหมาห้าสิบ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะครับผมอ่ามา ก็สนใจก็ add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับพี่หรือโทรได้เลยศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดเนาะมาครับพี่บอนสีบอนสวยราคาเป็นมิตรอ่าราคาเป็นมิตรมิตรภาพนะพี่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับแฮ่อ่ะตอนนี้เริ่มกันที่ไม้ด่างออกส้มทองสวยๆครับพี่ชื่อว่าดาราจักรยานเฮ้ยดาราจักรวาลดาราจักรวาลสวยต้นใหญ่กระถางหกนิ้วครับพี่หลอดใหม่มาแล้วด้วยดาราจักรวาลไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มหลอดใหม่มาแล้วแบบนี้เลยครับพี่ต้นใหญ่ๆนี่เลยเทียบจากฝ่ามือผมนะฝ่ามือผมก็ไม่ได้เล็กนะพี่ฝ่ามือใหญ่นะ <laughs> มือใหญ่คือต้นไม้ใหญ่มากตอนนี้ดาราจักรวาลกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วสามร้อยห้าสิบบาทครับผมกระถางหกดาราจักรวาล สามร้อยห้าสิบบาท สีละงามไซส์ใหญ่แม่พันธุ์สำหรับเหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปผ่าแยกหน่อผ่าทำจำนวนหรือว่าจะเอาไปเลี้ยงฟอร์มกอนะพี่เพราะว่าต้นนี้เนาะเป็นแม่พันธุ์มีหน่อแล้วสามหน่อ สีเลือกงามครับนี่เลยอ่ะฟอร์มแม่ฟอร์มเต็มก่อนพี่เดี๋ยวให้ดูหน่อเนาะต้นนี้กระถางหกนิ้วกระถางหกพร้อมหน่ออีกสามต้นนะครับหน่ออีกสามต้นซึ่งขึ้นไกลแม่มากครับพี่หัวใหญ่ นี่เลย สีเลิกงามต้นนี้ดูหน่อพี่ดูหน่อริมนี้ขึ้นหางแม่มาก สามหน่อครับพี่สามหน่อกับแม่อีกหนึ่งสวยๆหน่อปลายสวยมากเจ็ดร้อยบาทครับกระถางหกนิ้ว สีเลิกงามไซส์แม่พันธุ์พร้อมหน่ออีกสามหน่อ เจ็ดร้อยบาทสวยๆจ้ะนี่ถ้าไม่ถ้าไม่เอาไปผ่าแยกหน่อก็ปล่อยเลยนะพี่ปล่อยลูกใหญ่เลยใหญ่แบบว่าใหญ่แซงคู่แม่มาเลยครับพี่เลี้ยงเป็นฟอร์มกอใหญ่เลยเนาะเอาไปอัพลงกระถางใหญ่เอา มณีล้อมเพชรตอนนี้เป็นมณีล้อมเพชรหน้าแผงกระถางหกนิ้วไซส์ใหญ่เช่นกันจ้าบิดนี่เลย มณีล้อมเพชรหน้าแผงแผงสวยแผงสวย กระถางหกต้นใหญ่ครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทครับผม ไซส์ใหญ่ๆไปเลยกระถางหกนิ้วมณีล้อมเพชร แผงด่างสองร้อยห้าสิบบาทต้นนี้เลยจ้ะใหญ่บิ๊กบึ้มกันไปเลยสะใจสะใจ อ่า ไปจ้ะตู้ต่อไป ช่วงนี้ครึ้มนะพี่น่าจะน่าจะเป็นกันทั่วประเทศไทยเนาะฝนฟ้าพายุเข้า ที่เพชรบูรณ์เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดครับพี่ครึ้มมากไม่เจอแดดเลยวันนี้ มีเมื่อวานมานิดหน่อยเนาะแดดมานิดหน่อยอ่ะต้นนี้จากหงเหมราชใบหอกเป็นไม้เก่านะพี่ ใบหอกนี่เลย หอกแดงสวยใบใหญ่ยาวนะพี่ชื่อว่าหงเหมราชกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับ ไม้เก่าน่าเก็บสวยๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่หงเหมราชหงเหมราช นี่จ้ะ ใบหอกสวยใบหอกสวย หงเหมราชหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วด้านนี้ใบหอกเช่นกันจ้าเป็นไม้ด่างนะพี่หอกด่างเนาะหอกด่างม่วง หอกด่างม่วงชื่อว่าปิ่นมณีครับพี่เดี๋ยวขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูอ่ะปิ่นมณีใบหอกด่างม่วงกระถางสี่นิ้วนี่เลยด่างครับครึ่งสวยๆจ้าสามร้อยห้าสิบบาทครับผมตอนโตนี่แหละครับต้นแม่เนาะที่ขึ้นให้ดูครับพี่ สวยมากปิ่นมณีสามร้อยห้าสิบบาทจ้า ใบหอกด่างม่วงสวยๆครับผม ต้นนี้ราศีสิงห์ราศีสิงห์ ราศีสิงห์ด่างไซส์ใหญ่กระถาง ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่นี่เลยจ้ะราศีสิงห์สามร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วไซส์ใหญ่หน้าด่างสวยราศีสิงห์จ้ะ ตัดราศีสวยๆนะพี่เนาะราศีสิงห์ มณีโอ้ ใหญ่โพด <laughs> ใหญ่มาอาถัดมา ตอนนี้เป็นเจ้าขุนครับพี่เจ้าขุนเจ้าขุนนี่เลยครับ อันนี้จะออกหน้าเหลืองเลยนะพี่เพราะว่าน้องจะกระทบหนาวไปช่วงปีใหม่นี่เลยออกเหลืองๆปกติเขาจะด่างชมพูแบบนี้นะครับนี่ เจ้าขุนเจ้าขุนเจ้าขุน สองร้อยบาทจ้ากระถางหกนิ้ว เจ้าขุนกระถางหกนิ้วสองร้อยบาทสองร้อยบาท อ่ะ มีสีเลือกงามด้านนู้นด้วยอะไรตรงนี้ก่อนมีทับทิมทองนะ ทับทิมทองครับพี่ไม้ด่างเหลืองทอง เม็ดสวยเข้มๆแบบนี้ครับพี่สองร้อยบาทกระถางหกนิ้วครับทับทิมทองทับทิมทอง ส่วนต้นนี้ราศีมีนแผงด่างเหลืองครับครึ่งเลยราศีมีนแผงกระถางหกนิ้วสามร้อยบาทจ้าราศีมีน นี่เห็นไหมมีสิงห์แล้วก็ต้องมีมีนนะมีนะมีสิงห์แล้วก็ต้องมีมีนราศีมีนหน้าแผงนะครับพี่อันนี้หน้าแผงนะเพราะว่าหน้าปกติเขาจะเป็นหน้า ด่างชมพูอ่าอันนี้ออกหน้าแผงจะออกด่างเหลืองทองจะออกด่างเหลืองทอง ราศีมีนครับผม ส่วนตรงนี้เป็นอ่า ฟึบโหหน้าเข้มสวยครับพี่เมืองนครชุมครับเมืองนครชุมกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วหน้าเข้มสวยสามร้อยบาทครับพี่กระถางหกเมืองนครชุมเปิดหน้าเข้มสวยว้าวแจ่มโบ๊ะแบบนี้มาแล้วกระถางหกนิ้วนะครับกระถางหกนิ้วเมืองนครชุม หน้าเข้มสวยๆจะสามร้อยบาทสามร้อยบาทกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วมณีล้อมเพชรอันนี้หน้าดั้งเดิมเอื้อมมาแล้วกันนะพี่หน้าดั้งเดิม original นะพี่ มณีล้อมเพชรหน้าปกติเนาะต้นนี้เลยสวยๆสามร้อยบาทครับผมมณีล้อมเพชรหน้าปกติ หน้าสวยกระถางหกนิ้ว ต้นนี้ด่างดีครับพี่ด่างทุกใบเลย หน้าชมพูสวยเข้มมณีล้อมเพชร สามร้อยบาทหน้าเดิม สวยๆจ้า แล้วก็อันนี้มีราศีราศีสิงห์ครับพี่สวยๆอีกหนึ่งต้นเนาะนี่เลย ราศีสิงห์กระถางหกนิ้วสามร้อยบาทครับผมสวยๆอีกหนึ่งต้น ด่างวากิวนะด่างวากิวต้นนี้ สวยจ้า ตรงนี้ไม้พื้นอ่าชมพูป้ายเขียวครับพี่ชมพูพานครองเมืองกระถางหกนิ้วครับพี่ต้นใหญ่ ต้นโตสองร้อยบาทจากชม <laughs> จะผมซะแล้วชมพูพานคลองเมืองครับพี่ตับรามเกียรติ์ ต้นนี้ไม้หายากอีกหนึ่งต้นในตับครับพี่ชมพูพานคลองเมืองสองร้อยบาทจากกระถางหกนิ้ว ต้นใหญ่กระถางหกร้นร้นกระถางหกร้นร้นชมพูพานคลองเมืองจ้า อ่าไปตู้ไหนตู้หลังตู้หลังดีกว่าตู้นี้ตู้นี้ ตู้นี้จ้ะอึ๊บฟรึบฟรึบอ่ะ อ่ะตัวนี้พญามุจลินครับพี่กัดสีสวยแล้วจ้ากระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วพญามุจลินนี่เลยครับ ชมพูหวานสวยมาแล้วครับพี่นี่เลย นี่เลยแผ่แบบนี้เลยพี่แผ่แผ่สวยเลย พญามุจลินสามร้อยบาทครับผมกระถางหกนิ้วจ้ะ กัดสวยมาแล้วตอนโตกัดทั้งใบนะเบียกัดแบบชมพูทั้งใบสวยมากพญามุจลินเนาะทรงสวยต้นนี้อนาคตไกลนี่เลยจ้ะ นี่เลย พญามุจลิน สวยๆกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว อันนี้ฟอร์มกอ นี่สองต้นเลยเนี่ย สองต้นในกระถางนางรากสดครับพี่ สองต้นในกระถางเนาะนางรากสดกับองค์หญิงทอฝันต้นนี้ฟอร์มกอ ฟอร์มกอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม ร้อยห้าสิบบาททอฝันหนึ่งต้นกับนางรากสด นางรากสดสองต้นครับพี่เขียวตัดแดงสวยๆต้นนี้สามต้นเลยเนี่ยในกระถางหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมกระถางหกนิ้วเนาะ นี่เลย นางรากสดตัดกันแจ่มมากนางรากสดตัดกันแจ่มมาก ต้นนี้เป็น อ่า ชายชนผ่าแผงครับพี่ชายชนผ่าแผงต้นนี้ชายชนผ่าแผง ชายชนผ่าแผง ต้นนี้เดี๋ยวขึ้นนี่กันเดี๋ยวโรดกันดีกว่าพี่โรดกันดีกว่า รอน้องฟื้นสักหน่อยนะต้นนู้นอ่ะโรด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 ก่อนโรดก่อน โรดไม้ใหม่ใบกลมด่างสวยครับพี่โรดสามร้อยบาทจากกระถางหกนิ้วน้องโรดน้องโรดน้องโรด นี่เลย สามร้อยบาทกระถางหกนิ้วทองสยาม หน้า สวยๆ ต้นนี้เหลืองทองสวยมากครับพี่อ่ะทองสยามเองตัวนี้แล้วกันกระถางหกนิ้วจ้ะเจ็ดร้อยบาททองสยาม ไม้ใหม่ไม้แรรูปงามนามเพาะ น้องชื่อทองสยามนะครับพี่เจ็ดร้อยบาทสวยๆเลยจ้ะสวยจัดตัวนี้สวยจัด อ่ะชายชนเหลืองกันหน่อยครับรัชตะพังแก้วอึ๊บอึ๊บนี่ นี่ครับพี่เหลืองทองสวยชายชนเหลืองนั่นเองชื่อว่ารัชตะ พังแก้วนะครับผมสามร้อยบาทกระถางหกนิ้วครับพี่สามร้อยบาทกระถางหกนิ้วรัชตะพังแก้ว เหลืองสวยเลยตอนนี้เหลืองสวยเลย ไปครับ ไปครับไปครับตู้ไหนครับ ตอนนี้ก็คือล้างตู้อยู่นะพี่ไม่รู้เจ็บไม้ตู้ไหนโยกไปตู้ไหนกันบ้างละอ่ะ อ่าเศรษฐีเงินล้านครับพี่เศรษฐีเงินล้านต้นนี้ อ๋อสองต้นในกระถางต้นนี้ปลูกรวมนะครับพี่ต้นนี้ปลูกรวมเนาะปลูกรวมสองต้นในกระถาง เศรษฐีเงินล้านครับพี่เศรษฐีเงินล้านต้นนี้สองต้นในกระถางเลย สองร้อยห้าสิบบาทครับผมสองต้นในกระถางป้ายลึกป้ายสวยอันนี้ต้นนี้น้องป้ายลึกก็เลยเอาเอามารวมกันครับพี่ รวมกันทำฟาร์มทำฟอร์มกอเนาะทำฟอร์มกอจะทำฟาร์มซะแล้วทำฟอร์มกอสองร้อยห้าสิบบาทจากเศรษฐีเงินล้าน สองต้น ฟอร์มกอสวยๆแล้วก็มี อ่า อันนี้ลูกเดี๋ยวรอฟื้นสักหน่อยก่อนดีๆด่างเยอะไปพี่ลูกศิลานักปราชญ์เนาะลูกไม้ผ่าลูกศิลานักปราชญ์อ่ะต้นนี้จ้ะ ด่าง โอ้ขาวชมพูเหลืองทองสวยครบจบในต้นเดียวเลยเศรษฐีเรือทองครับพี่ เศรษฐีเรือทองต้นนี้สองร้อยบาทจ้ากระถางหกนิ้ว เศรษฐีเรือทองเศรษฐีเรือทองกระถาง หกนิ้วสวยๆจ้ะแล้วก็มีอ่าไม้ใหญ่พร้อมหน่อนะครับพี่พร้อมหน่ออ่าตอนนี้เห็นมาหนึ่งหน่อเนาะตอนนี้เห็นมาหนึ่งหน่อนี่เลยครับ อ่าฟอร์มเต็มฟอร์มแม่ครับพี่ ต้นนี้เทวีสุริยาเทวีสุริยา หน้าแม่ป้ายสวยมากกระถางแปดนิ้วนะครับกระถาง แปดนิ้วพร้อมหน่อเทวีสุริยา หนึ่งพัน บาทครับผมนี่เลยครับพี่ ฟอร์มเต็มฟอร์มแม่กระถางแปดกระถางแปดพร้อมหน่อนะครับพร้อมหัวพร้อมหน่อเลย หนึ่งพัน บาทเทวีสุริยา หน้าสวยๆจ้ะ นี่ ฮาร์ปครึ่งเลยใบนี้ ฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิง เทวีสุริยาหน้าสวยแปดนิ้วพร้อมหน่อครับผมน้ำมังนนหน้าชมพูทองกระถางหกต้นนี้ฟูสวยจัดครับพี่ หน้าชมพูทองณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ต้นนี้สวยมากกระถางหกนิ้วสามร้อยบาทครับผม สามร้อยบาทหน้าชมพูทอง สวยแจ่มโบ๊ะครับพี่กระถางหกณเมืองนนท์ หกนิ้ว สามร้อยบาท ใหญ่สวยมากใหญ่สวยมาก อ่ะอีกหนึ่งต้นนะครับพี่อีกหนึ่งต้นเนาะน้ำเมืองนนท์ นี่ครับพี่ต้นนี้ก็ด่างจัดจ้านมากสามร้อยบาทครับกระถางหกนิ้ว หน้าชมพูทองต้นที่สองแล้วกันครับพี่ต้นเมื่อกี้เป็นต้นที่หนึ่งเนาะใส่ number ไว้ จะได้ไม่งงต้นกันแล้วกันอ่ะต้นนี้น้ำเมืองนนท์หน้าชมพูทองสวยๆต้นที่สองจากสามร้อยบาทกระถาง หกนิ้วจัดจ้านเช่นกันจ้า สวยว้าวพี่น้องกับต้นเมื่อกี้ครับพี่ผ่าแบบ อ่าปลูกตามกันคลานกันออกมาอูแวะอูแวะทีเดียวเชียวอ่ะลูกไม้ด่างลูกไม้ด่าง หน้าทองครับพี่หน้าทองหน้าทองหน้าทองลูกไม้ทางหน้าแดงทองนี่อันนี้ เห็นไหมเดี๋ยวผมขึ้นต้นใหญ่กว่านี้ให้เลยผมไปดูก่อนหน้าแดงนะแต่ต้นใหญ่ที่จะขึ้นก็คือออกหน้าทองแล้วหน้าแดงพี่ดู แดงทองฮาร์ปครึ่งครับพี่พื้นใบออก น้ำตาลเข้มๆตัดกันแจ่มๆครับพี่ลูกไม้ด่างสวยต้นนี้ นี่ สามร้อยบาทครับผมกระถางหกนิ้วต้นใหญ่กระถางหกนิ้วลูกไม้ผ่าด่างสวยครับพี่หน้าแดง หน้าแดงทอง นี่ตัดกับพื้นใบเข้มๆนะครับพี่เนาะนี่กระถางหกนิ้วจากหลอดใหม่มาแล้ว ลูกไม้ผ่าด่างสวย ส่วนต้นนี้อ่าเทพสายลุงด่างดีจัง ด่างดีจังด่างดีจังเดี๋ยวเปิดก่อนนะพี่เปิดเปิดกว้างๆก่อนอ่ะเทพสายลุง หน้าทองหน้าทอง นี่ครับผม เทพสายรุ้งกระถางหกนิ้วจากกระถางหกนิ้ว หน้าชมพูทองสวยๆสองร้อยบาทครับผม สองร้อยบาทเทพสายรุ้ง นี่ สวยมาก กระถางหกจะเดี๋ยวขึ้นบอลกราบคู่กันให้ ให้ดูอีกหนึ่งต้นนะมีโอ้ยแต่ตัวนี้ใบใบช้ำใบล่างช้ำใบล่างช้ำน้องด่างเยอะครับพี่ ผ่านก่อนเนาะผ่านก่อนเนาะ เดี๋ยวรอ อ่าน้องฟื้นใหม่สวยๆเพราะรอฟอร์มสวยๆก่อน เพราะว่าใบอันนี้เป็นใบล่างพี่น้องจะทิ้งอ่ะขึ้นไปสีเลิกงามแล้วกันครับผมสีเลิกงามไซส์กระถางหกครับพี่นี่เลย สวยๆสีเลิกงามหกนิ้วสองร้อยห้าสิบบาทครับ สองร้อยห้าสิบหน้าป้ายสวยเม็ดสีมาตอนโตนะพี่เหมือนตอนที่ขึ้นไปต้นคลิปนะอันนั้นคือแบบว่าหน้าแบบเป็นต้นแม่พันธุ์และต้นใหญ่แล้วก็เขาจะมีเม็ดแดงมาตอนโตครับสีเลิกงามเนาะอ่ะไซส์นี้สองร้อยห้าสิบบาทครับผม หรือใครจะเอาไปเลี้ยงฟอร์มกอต้นใหญ่มีหัวมีหน่อก็ตอนต้นคลิปเลยนะครับพี่เจ็ดร้อยบาทต้นนั้นแม่พันธุ์ใหญ่คุ้มมากผมบอกเลยหน่ออีกสามหน่ออ่ะ อีกสามหน่ออ่ะ เฮ้ยอันนี้อะไรราศีเมษเหรอ เมษอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ตู้นี้มี อึ๊บ เจ้าปอแก้วด่างปะครับอันนี้ต้นนี้หน้าหวานมากครับพี่กระถางหกนิ้วเจ้าปอแก้วสองร้อยบาทกระถางหกฟูล้นมาก หน้าหวานด่างปะครับครับพี่หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ หกนิ้วสวยๆจ้ะเจ้าปอแก้ว สองร้อยบาทสองร้อยบาทบัวสวรรค์อาชมพูสวยแต่อันนี้เป็นชมพูป้ายครับพี่บัวสวรรค์ ไม้ที่นิยมเอาเข้าประกวดเพราะว่าเป็นไม้ฟอร์มใบแข็งก้านแข็งครับพี่ไม่ต้องค้ำใบ ทรงใบสวยเลี้ยงนอกตู้ได้ชิวๆต้นนี้บัวสวรรค์สองร้อยบาทครับผมป้ายชมพูสวยๆเดี๋ยวใบล่าสุดจ้ะ ใบล่าสุดรอใหม่ก็เตรียมมาอีกแล้วเนาะ หลอดใหม่ก็เตรียมมาอีกแล้วกระถางหกนิ้ว บัวสวรรค์สองร้อยบาทกิ้งกลางเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับผมกิ้งกลางได้เลยต้นใหญ่ต้นไหนนะพี่เนาะ น้ำมังนวลใหญ่อันนี้กระถางแปดนิ้วหน้าทอง สวยๆครับพี่หน้าทองสวยๆกระถางแปดนิ้วนี่เลยจ้ะฟอร์มเต็ม นี่ฟอร์มเต็มหน้าทองสวยๆหน้ามังนวลแปดนิ้วห้าร้อยบาทจ้า กระถางแปดหน้าทองสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครฮะใบนี้ฮับครึ่ง ใบนี้ฮับครึ่งจ้ะนี่เลยใบล่าสุดครับพี่ เหลืองทองผ่องอำไพโอ้สวย สวยทุกใบ แปดนิ้วหน้าทองณเมืองนนท์ห้าร้อยบาทใหญ่ๆบิ๊กบึ้มครับพี่กระถางแปดแล้วก็ อ่าอุสามณีเนาะต้นนี้กัดสีสวยแล้วครับพี่เป็นแม่พันธุ์แล้วต้นนี้ อ่าโอ้ หน่อมาแล้วจ้ะหน่อมาแล้วหน่อมาแล้วเดี๋ยวผมให้ดูหน่อผมก็นึกว่าใบเบี้ยนี่อะไรเนี่ย อุสามณีกระถางหกนิ้ว อ่ามีหน่อมาแล้วครับพี่มีหน่อมาแล้ว ยังเท่าเดิมมีหน่อมาแล้วก็เท่าเดิมครับพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ อุสามณีเนาะแดงแป๊ดแบบนี้มาสวยแล้วครับพี่นี่เลยสำหรับใครที่ไม่แยกหน่อ น้องแนะนำต้นนี้ครับพี่เอาไปเลี้ยงฟอร์มกอหน่อน้องมาแล้วแล้วหน้าแม่สวยมาแล้วแบบนี้ อีกหน่อยเขาจะแดงแบบนี้ทุกใบนะพี่ที่ออกมาใหม่เนาะ ผมบอกเลยแดงแบบว่าทุกใบรอบต้น สวยห้าร้อยบาทครับอุสามณีใหญ่แม่พันธุ์พร้อมหน่อพร้อมหน่อพร้อมหน่อสวยมาก คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันพี่เนาะเรียกน้ำจงน้ำจิ้มมันก่อนแล้วกันก็สนใจต้นไหนก็กิ้งกลางนะจ๊ะเบอร์โทรด้านล่างนี้ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่ง ศูนย์เก้าเก้าเจ็ดนะครับผมสองสามสี่บารมีบอนฝากไว้ด้วยจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า